สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการดีๆมีสาระค่ะติดตามแล้วรวยกับเราสองคนค่ะท่านอาจารย์กิติอาโซดิฉันเก้าดราก้อนสโตนค่ะ กลับมาพบกันในโค้งสุดท้ายนะคะงวดสิบหกสิงหาหกสี่แน่นอนค่ะโค้งนี้ต้องมีตัวเลขเด็ดๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคยนะคะต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านในเอ่อในเสียงที่ไม่เพราะมากๆเลยค่ะอาจารย์ น่าจะอักเสบ น่าจะมีปัญหา
เส้นเสียงอักเสบใช้เสียงเยอะ
ใช้เสียง
นะใช้เสียงเยอะ
ใช้เสียงมาเยอะเลยอาจารย์ตั้งแต่เทศกาลงานเจ้าก็ ติดติดกันของอาม่ากง <laughs> เราก็เป็นอย่าง
ครับผม
ท่านมีออกงานข้างนอกด้วยท่านมีไปดูสถานที่ข้างนอกไปดูออฟฟิศไปดูอะไรอาจารย์แล้วก็เหมือน
จ้า อืม
ใช้เสียงเยอะ พอกลับมาก็
อืม
ยังไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
ก็
ก็อย่างว่าเนาะตอนนี้ อาทิตย์อยู่ที่ราศีกรกฎ มฤตยูอยู่ที่ราศีเมษเสาร์อยู่ที่ราศีมังกร เจ็ดหนึ่งศูนย์ตั้งฉาก
ใช่เลย
นะ อ่ามันก็เลยอักเสบเจ็บป่วยไม่สบายกันเยอะเลยนะไอคนที่ดวงถึงฆาตน่ะก็ตายไอคนที่ดวงไม่ถึงฆาตก็บาดเจ็บสาหัสนั้นแล้วก็ถือว่าดาวเนี่ย มันกำลังเดินเสียอย่างที่ผมบอกอ่ะ เพราะอย่างน้อยๆน่ะเสาร์จะอยู่มังกรเนี่ยสองปีครึ่ง นะตรึงอยู่ที่ราศีมังกรตั้งฉากกับดาวมฤตยูซึ่งจะอยู่ตรงนั้นเจ็ดปี คุณคิดดูแล้วกันว่า ดาวประธานฝ่ายบาปประเคราะห์ใหญ่ อยู่ที่ แกนหลักของโลกนะศูนย์กับเจ็ดตั้งฉากรออยู่หนึ่งมาสามมาเมื่อไหร่ตั้งฉากเมื่อไหร่ตีโกนเมื่อไหร่มันก็จะเกิดเหตุการณ์อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนั้นแล้วที่ผมพูดบอกว่า ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยนะครับกลางปีไปแล้วเนี่ย ดาวเจ็ดถึงจะยกขึ้นไปอยู่ที่ราศีกุม นะวันนั้นแล้ว ยังก็ต้องอดทน ปีนี้ไปจนถึงปีหน้ากลางปี นี่เดือนสิงหาใช่ไหมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษานั้นแล้วนี่นะอีกประมาณเก้าเดือน คุณต้องอดทนไปอีกเก้าเดือนนะมันถึงจะผ่านพ้นเรื่องร้ายๆต่างๆออกไปได้ก็คือ เจ็ดกับศูนย์ไม่ตั้งฉากกันแล้ว นะพอเจ็ดกับศูนย์ไม่ตั้งฉากกันแล้วเนี่ยนะมันก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆคุณเห็นไหมว่านเมืองวุ่นวายไปหมด ซื้อหวยก็ไม่ถูกให้หวยก็ไม่เข้า
หมอกเมิบอะไรไม่ไม่แน่ใจเลยนะอาจารย์รถตรงรถติด
ก็นั่นแหละก็คือ ดาวบาปเคราะห์ใหญ่ทำมุมเนี่ยมันก็จะวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าที่ดาวใหญ่เนี่ยมันจะหลุดออกจากกันนะ อ่า แล้วปีหน้ากลางปีนะอย่างที่ผมพูดไปที่เทปที่แล้วอ่ะเทปเก่าๆเราอ่ะนะสองสามเดือนที่แล้วที่ผ่านมาที่ผมบอกว่า
ค่ะ
เดือนเมษาพฤษภาเนี่ยสองเดือนเนี่ยของปีหกห้าปีหน้าเนี่ย ราหูยก เสายก พฤหัสยก คิดดูอ่ะดาวใหญ่ๆยกหมดเลยนะ อ่าก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะ อ่าเป็นช่วงกำลังแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะตั้งไข่ อย่างอาจารย์ก้าวเนี่ยเปิดร้านกาแฟนายคาเฟ่บิสโตเนี่ยนะอ่านะเริ่มต้นตอนนี้นะกำลังตั้งไข่ พอกลางปีหน้าไปแล้วดาว บาปเคราะห์ทั้งหลายแหละเริ่มโยกย้ายออกไปจาก จุดศูนย์กลางเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวนายคาเฟ่บิสโตก็รุ่งเรืองเจริญขายดิบขายดีชงกาแฟกันไม่ทันมือเป็นระวิง <laughs> ใครๆก็อยากจะไปนั่งนะดูวิวในร้านนะกินกาแฟ ชิลๆนะรสกลมกล่อมนะ
ที่คา
อาจารย์ก้าว
ที่คาเฟ่ของเราคือเป็นลักษณะมีอัญมณีเยอะมากค่ะมีอัญมณีในช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจารย์ก็จะพยากรณ์นะคะรับตรวจดวงชะตา
อืม อืม
เช้าๆก็จิบกาแฟจิบชานะคะทานขนมรอไป
อืม
ช่วงบ่ายก็จะมีคิวในเรื่องของการดูดวงอะไรต่างๆเหล่านี้พยากรณ์
อืม ใช่ ฉันอยากเจอตัวอาจารย์ก้าวเป็นๆนี่ก็คือบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วก็มาเข้าคิวซื้อบัตรคิวรอได้เลยนะ นะดูดวงนะเช็คเบอร์โทรศัพท์ดูดวงใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
คาเฟ่ของเราบรรยากาศสบายๆค่ะท่านผู้ชมคือเป็นบรรยากาศสบายๆออกออกแบบสไตล์เป็นเป็นเป็น
เออ
modern แบบจีนๆโบราณแนวแนวนั้นนะคะท่านผู้ชมก็
อืม
เชิญท่านผู้ชมได้ว่างๆนะคะคาเฟ่เราเนี่ยจะเปิดทำการประมาณวันที่ยี่สิบสองนี้นะคะเปิดเสิร์ฟความอร่อยในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสี่นี้นะคะ ก็ พื้นที่ใกล้เคียงฉะเชิงเทราระยองอะไรก็สามารถเดินทางมาพบอาจารย์ได้นะคะ ช่วงนี้เราก็เปิดทำการไปก่อนเพราะว่ารัฐบาลก็ยังยังไม่ให้รวมตัวกันเดี๋ยวจะผิดพรบก็ยังไม่ได้ทำบุญใหญ่ตอนแรกก็กะจะเปิดแล้วทำบุญใหญ่เลยนะคะสักสองวัน
ครับ
ก็คนน่าจะหลายร้อยคนแล้วก็ประมาณว่าคงต้องมูฟในส่วนนั้นไปก่อนนะคะก็จะเปิด รับลูกค้าบริการตรวจดวงชะตาพยากรณ์ไปอะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังหวะดีๆแล้วก็ กลับมาทำบุญกัน
อืม ครับ นะตอนนี้ก็ต้อง social distance ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโควิดมันกลายพันธุ์
ค่ะ
มันติดมันติดมันติดง่ายขึ้นนะนั้นถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับก็โอเคนะก็หมายความว่าวัคซีนทุกยี่ห้อนี่มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะ ไม่ได้การันตีว่าจะไม่ติดโควิดนะ เพียงแต่เขาการันตีว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะอัตราการที่จะเจ็บป่วยตายเนี่ย มันจะน้อยลง ป่วยนานไม่มีป่วยน้อยลงดีไม่ดีนะกินกระชายอย่างเดียวกินฟ้าทลายโจรอย่างเดียวก็หายเองได้ถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วแต่ต้องรีบกินนะพอรู้ตัวเริ่มไม่ดีนี่ต้องรีบกินมันก็จะดีขึ้นได้นะครับเพราะว่าอย่าให้มันลงปอดให้มันยังอยู่ในจมูกอยู่ในปากเราอยู่นะอยู่ในคอยังไม่ลงปอดเนี่ยกินน้ำร้อนกินขิงกินกระชายเนาะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่าดังนั้นแล้วตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งเขาเรียกอะไรนะความเก่าแก่โบราณใช่ไหม อ่าดังนั้นแล้วตอนนี้สังเกตดีๆนะว่าสมุนไพรขายดีมากเลยเห็นไหม
อืม ของเก่าๆจะ
สมุนไพรไม่ว่า
ค่ะของเก่าๆจะถูกนำมาใช้อาจารย์ภูมิปัญญา
เออ
ชาวบ้านภูมิปัญญาคนโบราณอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะจะเริ่ม แกะตำรานั้นนะคะมาผูกและ เริ่มนำมาใช้นี่แหละค่ะต้องขอบคุณบรรพบุรุษนะคะที่ให้สมุนไพรดียังคงอยู่สืบทอดมายันลูกยันหลานนะคะก็นำมาบำบัดได้นำมารักษาได้ในช่วงที่มันเป็นวิกฤต
อืม อ่า
ตรงนี้นะคะซึ่งฝรั่งบางค่าก็ไม่มีเลยนะคะก็เป็นสมุนไพรไทยโบราณต้องขอบคุณบรรพบุรุษจริงๆเลยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อ่า
เรื่องราวที่ดีค่ะอาจารย์
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
นะนี่ เทปนี้ก็เป็นเทปโค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวผมให้ตัวเลขลูกค้าแฟนคลับไปก่อนเดี๋ยวสำหรับคนที่วัยรุ่นใจร้อยอยากใจร้อนอยากฟังละตัวเลขไวๆก็จะให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนปิดท้ายรายการให้อาจารย์ก้าวเสนอเรื่องของอัญมณีที่จะกระตุ้นดวงเสริมดวงแล้วก็เรียกทรัพย์รับโชคนะครับอ่าวันนี้เราก็เอาเร็วนิดนึงนะ เอาง่ายๆกันแล้วกันนะครับว่า งวดสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยมันมีตัวเลขที่จับคู่กันได้เนี่ยอย่างงวดที่แล้วเราให้หกเก้าไปใช่ไหมในเทปแรกก่อนเทปโค้งสุดท้ายอ่ะแต่เราไม่ได้สรุปให้ฟังคราวนี้จะสรุปใหม่กระชับกว่าเดิมกระชับตรงที่ว่ามีเลขอะไรที่เป็นเลขโคตรนวางมีเลขอะไรที่เป็นเลขจับคู่แล้วก็มีเลขอะไรที่เป็นเลขกาลกินี โอเคไหมครับนะงั้นก็เลยเอาเป็นว่า โคตรนวางเนี่ย นะมันจะมีเลขเจ็ด กับเลขศูนย์เป็นโคตรนวางซึ่งมันเป็นดาวเดินช้าอาจจะมาอาจจะไม่มาก็ได้อย่างคราวที่แล้วเราบอกว่าเจ็ดน่าจะมามันยังไม่ยอมมานะครับมันเว้นวรรคไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ เราพูดว่าเจ็ดยังเป็นโคตรนวางศูนย์ก็ยังเป็นโคตรนวางนะครับอ่านะอาทิตย์ท้องแก่จัดนะนั่นแสดงว่าอะไรอาทิตย์เมื่อท้องแก่จัดเนี่ยมันมีอ่าองศาเนี่ยใกล้จะยกเข้าราศีสิงห์เป็นเกษตรเนี่ยมันก็ต้องมีบทบาทแสดงว่างวดนี้ยังไงยังไงอ่ะสามตัวบนน่าจะมีหนึ่ง สามตัวบนน่าจะมีหนึ่งนะครับนั้นเลขจับคู่ก่อนแล้วกันนะครับเตรียมจดเนาะเลขจับคู่กันก็จะมี สามสอง สองแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด สามเจ็ด สามแปด สี่หก แปดเก้า นะครับ นะใครฟังไม่ทันก็รีวายเทปกลับไปใหม่แล้วก็ ค่อยๆฟังนะครับ นะเลขจับคู่ ที่เด่นๆจริงๆเลยเนี่ยก็คือ สามสองกับสี่หก สามสองกับสี่หกนะ แล้วก็หนึ่งสามกับสี่สามนะครับเนี่ยมีแค่เนี่ยที่มันเด่นๆนอกนั้นที่บอกว่าสามสอง สองแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดนะสามเจ็ด สามแปด สี่หก แปดเก้าพวกเนี้ย คือมันส่งแสงถึงกันมันตีโกนกันมันจัตุโกนกันมันมีดาวที่สัมพันธ์กันแค่นั้นเองก็คือจับคู่ออกมาได้แค่นี้ส่วนที่ว่า กาลกินีนะหวยออกวันจันทร์ก็มีเลขหนึ่งเห็นไหมหนึ่งมาอีกแล้วหนึ่งเป็นกาลกินีของวันหวยออก สามเป็นกาลกินีของลัคทวารสังสะสามก็มีบทบาทสูง แล้วก็เจ็ดเนี่ยเป็นกาลกินีของตนุลักษ์ก็คือลัคนาเวลาหวยออกมันอยู่ที่อ่าเวลาทันราศีธนูบ้านเบอร์ห้าดังนั้นแล้ว มันก็เลยเป็นเลขเจ็ดนั่นก็คือหนึ่งสามเจ็ดเป็นกาลกินีนะ แล้วก็อ่าหนึ่งท้องแก่จัดนั้นหนึ่งน่าจะมีบทบาทนะครับนั้นแล้วผมก็ มีลูกค้าแนะนำมาว่าอาจารย์ทำไมไม่อาจารย์เขียนเข้ากระดาน ผมจะได้ครอปรูปภาพเอาไว้ก็เลยเขียนเอาไว้ให้ นะครับ อ่าเขียนเอาไว้ให้ดังนี้นะ อ่ะใครอยากจะครอปรูปภาพก็ครอปไปนะ <laughs> นะก็มี ตัวเลขพวกนี้นะครับก็คือโยงกันไปโยงกันมาได้นะโยงกันไปโยงกันมาได้ แล้วผมบอกไว้เลยว่า ข้างบนมีสี่ที่เด่นอาจจะไปจับคู่กันหนึ่งสี่หกก็ได้เพราะเลขพศยังไม่ออกข้างล่างเนี่ยมีสามเด่นอาจจะเป็นสาม หนึ่งสามสองสามสามสามสี่ได้หมดนะครับอ่าสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ก็คือทุกคนนะครับถ้ามีโชคเดี๋ยวมันก็มีโชคเองนะครับทำบุญเยอะๆเช้ามาตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานอะไรก็ได้สั่งสมบารมีสร้างบุญแล้วเราก็อธิษฐานจิตนะขอพรนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีโชคมีลาภนะครับเราก็จะได้อ่า มี ก็เรียกอะไรมีบารมีมีบุญพอที่จะซื้อหวยถูก <laughs> นะครับ ก็ ไม่อยากจะเลี้ยงเยอะๆนะครับก็ถือซะว่า เทปแรกที่เราออกไปอ่ะเราบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันวนอยู่แค่นี้แหละ นะมันวนอยู่แค่นี้แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสังเกตไหมมันวนอยู่แค่นี้แต่มันมีเจ็ดแถม นะ อาจจะอยู่สามตัวหน้านะอาจจะอยู่สามตัวหลังเราไม่รู้นะ แต่ยังไงยังไงต้องมีหนึ่งมีสี่มีสามมีสองแน่ๆนะอ่าไอ้ห้าหกเนี่ยอาจจะผสมข้ามไปข้ามมานะครับเอาเป็นว่าเมื่อกี้ใครครอป ตัวเลขเอาไว้แล้วเนี่ยก็โยงเอาเองตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับแต่ถ้าอยากที่จะมีโชคแน่ไม่หลุดประเด็นนะต้องมีตัวช่วยนะครับในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะได้ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมา คุยกับอาจารย์ก้าวตอนนี้ได้เลยครับว่าอาจารย์ก้าวตอนนี้มีของดีอะไรมาฝากครับผม
ค่ะ ก็ในเรื่องของ ดวงดาวนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์อยู่แล้วแหละนะคะ แต่มีพลังอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ยิ่งอัศจรรย์ยิ่งกว่าอีกนะอาจารย์นะคะ ในอดีตเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ โป๊ยข่วย นะคะ โป๊ยข่วยคือยันแปดทิศ ที่คนจีนเนี่ยเขาจะ เชื่อถือศรัทธาว่าเป็นเครื่องรางเป็น วัตถุมงคลก็ได้นะคะ แปลมาเป็นภาษาไทยเป็นเครื่องรางเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ จะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจากร้ายเนี่ยจะกลายเป็นดี จากไม่มีกินมีใช้เนี่ยจะพลิกฟื้นให้เรามีกินมีใช้นะคะ เขามีความเชื่อแล้วก็เลยสวมใส่ติดตัวบางคนก็ไปทำเป็นแหวนบ้างอะไรบ้างต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็นเป็นยันแปดทิศ เป็นยันลักษณะแบบนี้เป็นโป้ยข่วยนะคะ ตัวนี้เป็นโป้ยข่วย ตัวนี้เป็นจี้ เป็นจี้ ตัวนี้อาจารย์เนี่ย ทำไคกวงทำพิธีมาที่วัดจีนนะคะ ที่วัดจีน พระจีนทำให้นะคะ ก็สามารถเอาไปอธิษฐานสวมใส่ ส่วนใหญ่หลายปีมาที่ขายมาเนี่ย คนที่เขาซื้อไปเนี่ย มันก็มีเรื่องราวแปลกๆ เขาก็ จะเล่าให้ฟังว่าค้าขายดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกพุทธคุณของเขาคือเปลี่ยนแปลงยันเหล่านี้นะคะเปลี่ยนแปลงโป้ยข่วยเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่มีกินเลยเนี่ยเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นให้มีนะคะให้มีขึ้น ตัวนี้น่ะเป็นยันที่เขาเขาใช้มานานมากแล้วนะคะทางจีนนะคะ ก็บางคนก็ไปเสี่ยงโชคไปซื้อหวยอะไรต่างๆ ก็เหมือนนำพาพัดพาสิ่งที่ดีมา ก็มีโชคมีลาภกัน ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วยันโป้ยข่วยยังเป็นยันที่ ปกป้องคุ้มครองคนที่สวมใส่ด้วยนะคะ จากพลังอัปมงคลอะไรต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นเยอะแยะมากมาย มันถึงนำพาดวงชะตาเรานำพาชีวิตเราให้พบเจอแต่ความย่ำแย่อะไรต่างๆ บางคนจะเป็นแบบนั้นนะคะ ตรงนี้ใช้วิจารณญาณพิจารณาเอานะคะ ส่วนส่วนนี้ต่างๆเนาะค่ะ แต่เป็นยันที่เปลี่ยนแปลงจากที่ไม่มีให้กลับมามีนะคะ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น นำพาสิ่งที่ดีมาอะไรต่างๆ เหล่านี้ เอาไปบูชาใช้ได้ทุกคนไป สวมใส่ติดตัวนะคะ บางคนเขาก็ใส่ทำเป็นหัวแหวนอะไรต่างๆ เหล่านั้น นะคะก็มีความเชื่อมาอย่างยาวนานมันเป็นเรื่องของความเชื่อที่มีพลังมากๆนะคะยันโป๊ยข่วยอาจารย์ฝากไว้ตัวนี้เป็นจี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะผู้หญิงผู้ชายอะไรใช้ได้หมดทุกสาขาอาชีพการงานอะไรต่างๆเอาไปสวมใส่ติดตัวคุณจะไม่พลาดเลยในเรื่องของความมั่งมีลองดูค่ะ
อืม ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์เก้า
โอ้ตัวนี้ให้แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเมื่อก่อนจะขายอยู่พันกว่าบาทขายในรายการทีวีอาจารย์ รายการดีช้อปปิ้งของไทยทีวีเราขายอยู่นะคะ
อืม
ส่วนตัวอาจารย์มา talk เนี่ยแหละอาจารย์เนี่ยแหละเป็นเจ้าของตรงเนี้ยขายอยู่ในดีช้อปปิ้งนั่นแหละตัวเองนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมแปดร้อยแปดสิบแปดบาททำพิธีแล้วการันตีได้เลยเรื่องพิธีเนี่ยเพราะอาจารย์อาจารย์ไปนิมนต์พระจีนทำพิธีตรงนี้เราไม่ได้เชิญเทพทำหรอกเชิญพระจีนทำนะคะ
อ่า อืม
โอเคก็
แต่แปดแปด
ก็มั่นใจได้เลยว่า
ครับรวมค่าส่ง อืม
แปดร้อยแปดสิบแปดบาทขอค่าส่งห้าสิบบาทนะคะทั่วประเทศทุกพื้นที่เหมารวมกันมาเลยค่ะก็ตรงนี้ให้มั่นใจได้ว่าซื้อยานโป้ยข่วยไปจากอาจารย์เนี่ยทำพิธีแน่นอนนะคะ
ครับ
จะไม่มีราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าก๊อปปี้อะไรแนวนั้นไม่มีนะค่ะก็เราทำพิธี
คนไหนซื้อหวยไม่ถูกเนี่ยนะจะกลับร้ายเป็นดีอาจจะถูกงวดนี้ก็ได้นะครับนะ
ดวงที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายอ่ะ
ซื้อยันของอาจารย์เก้าไป
ค่ะดวงที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายนะคุณดวงที่ค่อนข้างจะแย่โป้ยข่วยเลยแนะนำนะคะโป้ยข่วยแขวนเป็นกำลังใจแหละพลังงานโอ้ตรงนี้หลายคนแล้วร่ำรวยก็ใช้กันมาเยอะแต่เพียงแต่เขาจะมาเล่าให้เราฟังหรือเปล่าอะ
อ่า
ว่าโป้ยข่วยดียังไงบางคนเขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดเนาะแต่อาจารย์ก็อยู่ตรงนี้โดยตรงก็สามารถบอกได้เลยว่าหินตัวไหนที่มันจะไปพลิกฟื้นดวงคุณอะไปช่วยดวงคุณอะ
อืม อืม
หินตัวไหนที่จะไปทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะอย่างสองสามวันที่แล้วมาเนี่ยพี่คนนึงนะเขาเขาเปิดออฟฟิศทำงานอยู่ตรงนู้นน่ะเราเรามาหาเราเนี่ยเราถอดรหัสชีวิตเราดูแล้วโอ้โหดวงเขา
อืม
มันยากแล้วเปลี่ยนเพราะว่าดวงขัดแย้งมันยากแล้วที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเป็นในทางที่ดีเราเห็นเขามาสิบปีก็ยังไม่ดีขึ้นเราจัดไปเลยเราจัดหินอาเกตมาให้เขาเลย ให้เขาไปเลย สามสี่วันถัดมาเขาได้ เปลี่ยนออฟฟิศเลยอาจารย์ได้เปลี่ยนไปอยู่ชัยภูมิที่ดีขึ้น ได้เปลี่ยนไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มันลดค่าใช้จ่ายมากขึ้นเขาบอกเขาเนี่ยอาจารย์ไปดูให้เนี่ยที่ที่ทำออฟฟิศใหม่ของเขาเนี่ยไปดูออฟฟิศเก่าแล้วให้เขาย้ายไปที่ใหม่ บอกโหออฟฟิศเก่าฮวงจุ้ยแย่มากอาจารย์เขาทำมาสามปีกว่าเขาไม่เหลือเลยไม่เหลือเงินเลยที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตนะอาจารย์นะแล้วยังยังไม่เหลือเงินเก็บ
อืม
อีกเงินที่เก็บก็หมดไปแล้วยังไม่เหลือเงินเก็บที่ใช้ในชีวิตประจำวันอีกโหคือเหมือนหาวันชนวันอย่างนี้เลยแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเพราะลูกศิษย์อาจารย์มีมากมายมหาศาลอะ
อืม ครับ
ไปดูแย่เลยฮวงจุ้ยก็แย่มากเลยคืออาจารย์ไม่ได้เก่งเรื่องฮวงจุ้ยนะเพราะไม่ได้เรียนมาล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่ได้เก่งนะแต่เราไปดูแล้วเบื้องต้นคือใช้ไม่ได้เลยให้เปลี่ยน เปลี่ยนเลยอาจารย์ที่เขาก็ไปหาที่ทำออฟฟิศใหม่ซึ่งได้ค่าเช่าถูกลงแล้วก็เรียกว่าชัยภูมิดีขึ้นอ่ะอาจารย์ฮวงจุ้ยดีขึ้น
อืม ครับ อืม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีแกร็บมาส่งของเดี๋ยวผมไปรับของก่อนอาจารย์คุยไปก่อน
โซมากอาจารย์ค่ะก็ ตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะท่านผู้ชมในเรื่องของชัยภูมิฮวงจุ้ยสถานที่อะไรต่างๆมันมีส่วนเหมือนกันในเรื่องของการเกื้อหนุนเรานะคะว่าเราทำแล้วทำมาหากินแล้วเราจะรุ่งเรืองไหมร่ำรวยขึ้นไหมหรือทำแล้วไม่เหลืออะไรเลยทำแล้วเจ๊งมีส่วนนอกจากเราจะเป็นคนที่ความสามารถสูงแล้วนะคะ รู้ในเรื่องของการทำการตลาดแล้วเรายังต้องรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยอีก ทิศทางลมอะไรต่างๆที่มันจะส่งเสริมเราตรงนี้มีส่วนมากๆเลยตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่เก่งเรื่องฮวงจุ้ยมากแต่มันน่าจะเป็นเรื่องราวของการที่อาจารย์ข้างบนท่านก็เรียกว่า ให้ในเรื่องของอะไรดีอาจารย์อาจารย์ข้างบนฟ้าท่านก็มาให้ในเรื่องของอะไรด้วยฮวงจุ้ยเนี่ยเรารู้เบื้องต้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเรารู้เล็กน้อยแต่ด้วยอาจารย์ข้างบนท่านก็ประสิทธิบ้างในส่วนหนึ่งก็เลยเป็นทิศทางที่ท่านก็ไปชี้จุดชี้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ชัดเจนก็เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของหลายๆคนที่เราไปเนี่ยเขาเชิญเขาเชิญไปอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วอาจารย์ท่านก็ลงทำนู่นทำนี่เห็นการเปลี่ยนแปลงไปดีหลายคนเลยนะคะจากที่แบบ
อืม
ลุ่มลุ่มดอนดอนอ่ะ ก็เปลี่ยนเป็นได้จับธุรกิจหลายๆสิบล้านต้องบอกแบบนี้เลยจากที่เป็นพนักงานเงินเดือนเจ็ดแปดพันขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เออเราก็ไปเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะไม่ใช่เป็นสินแสใหญ่อะนะคะไม่ใช่เป็นสินแสใหญ่มีชื่อเสียงไปเรียกเป็นล้านเป็นแสนคือเราไปเนี่ยไม่มีค่าครูอะไรมากมายหรอกมีส้มมีเทียบเท่านั้นเองมีส้มสี่ผลเนี่ยเทียบเจ้าไปอย่างเงี้ยไปดูให้ท่านก็เออชี้จุดอะไรต่างๆเขาก็เปลี่ยนแปลงทางที่ดีหลายคนมากเลยรวมทั้งชีวิตเราด้วยส่วนหนึ่งจากเราเมื่อก่อนเราก็ลุ่มลุ่มดอนดอนโอ้นี่สินเป็นสิบกว่าล้านคุณเออแบบแบ็คลิสอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็เชื่อในเรื่องของพลังฮวงจุ้ยพลังของอัญมณีอะไรต่างๆนี่แหละที่อาจารย์มาเล่าบอกคุณเหล่านี้แหละใช้ใช้ดุลพินิจเอานะคะตรงนี้ใช้ดุลพินิจเอาคืออยากเปลี่ยนแปลงก็ลองปรึกษาดูว่ามันเป็นยังไงเงินทองมันไม่ได้สำคัญหรอกนะท่านผู้ชมไม่ไม่จำเป็นว่าคุณโทรหาอาจารย์มันต้องหมดเงินเยอะไม่จำเป็นไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคะเล่าความประสงค์ของคุณมาเท่าที่คุณ
อืม
มีความจำเป็นมีไม่มีเราก็คุยกันบางครั้งความรู้หรือว่าบุญกุศลเนี่ยมันไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องมีเงินมาแลกอ่ะอาจารย์ก็ทำบุญทำทานก็มาเยอะอะเนาะบางคนก็ปรึกษาฟรีไปก็มีอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็นิดๆหน่อยๆ แต่สำหรับถ้าเชิญออกข้างนอกอะไรต่างๆก็คุยกันคุยกับ ข้างบนเพราะอาจารย์ก็เป็นแค่ตัวแทนนะคะเพราะว่าก็มีหลายคนถามมาว่าเชิญอาจารย์ออกข้างนอกใช้เงินกี่หมื่นอะไรเงี้ย มันมันไม่มันไม่ใช่ตรงนั้นนะคะต้องต้องถามท่านมาเทียบท่านแล้วก็ประมาณว่าท่านออกไหมออกข้างนอกไหมอะไรต่างๆท่านก็ดูวันออกเหมือนกันในช่วงที่เจ้าเขาไม่ออกทำงานข้างนอกก็เราก็ไปไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่ในเรื่องของการพยากรณ์การดูดวงอะไรเงี้ยก็ก็มีค่าใช้จ่ายอาจารย์น่ะดูดวงคือพันหนึ่งอยู่แล้วแหละนะคะจะดูออนไลน์ก็พันหนึ่งมาพบเป็นการส่วนตัวก็พันหนึ่งนะคะใช้สามสี่ศาสตร์ในการคำนวณไปอยู่ที่ว่าดวงคุณมาแบบไหนอะไรยังไงค่ะเมื่อก่อนอ่ะไม่อยากดูดวงเลยนะคะไม่มีเวลาแต่ทุกวันเนี่ยคือลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆก็ขอเหอะดูให้หน่อยอย่าไปหยิ่งมากมายเลยอาจารย์ขอเถอะมีสถานที่แล้วดูหน่อยอ่าเราก็โอเคก็ดูก็ว่ากันมาจองกันมานะคะวันหนึ่งก็รับไม่กี่คนนะคะรับรับดูดวงช่วงบ่ายนะคะเพราะเวลาคุยกันแล้วมันมีดีเทลเยอะไงพอรับเยอะมาแล้วมานั่งรอแล้วก็น่าสงสารคุณคุณเดินทางมาไกลอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม ก็หลังวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่จะถึงนี้เป็นวันอาทิตย์เปิดร้านแล้วเนี่ยนะครับก็คือช่วงเช้า อ่ากาแฟขนมปังขนมเค้ก
เบเกอรี่อ่าเบเกอรี่
นะ เบเกอรี่แล้วก็พอช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วก็เจอตัวอาจารย์ก้าวดูดวงเช็คดวงชะตานะอ่าโอเคเลย
ค่ะต้องจองมา จองมาให้เวลาเต็มที่นี่คือท่านละชั่วโมงไม่เกินนะคะอาจารย์ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งให้ให้หนึ่งชั่วโมงต่อท่านนะคะ
ครับ บางที่อ่ะบางที่อ่ะสองพันบาทสิบห้านาทีเองนะจะบอกให้
แต่นี่เราเรามากันในฐานะพี่น้องอะเนาะท่านผู้ชมเราไม่ต้องแบบพยากรณ์จ๋าแบบอะไรแบบนั้นนะคะมาคุยกันเออให้ให้เวลาท่านละชั่วโมงดูดวงกับอาจารย์เนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะคะเดี๋ยวมีพนักงานเขาเดี๋ยวมีผู้จัดการเขารับคงรับคิวอะไรให้วันละชั่วโมง
<laughs> อืม อืม จ้ะ ครับผม
คนละชั่วโมงคนละชั่วโมง
โอเคครับ ครับครับ เนี่ยยี่สิบสองไปแล้วนะครับไปอุดหนุนอาจารย์ก้าวได้นะครับนะคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับนะอยากมาก็มาได้นะครับถ้าอยู่ไกลก็ มาคุยทางไลน์ทางโทรศัพท์นะดูทางโทรศัพท์ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะก็อย่างอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาเขาอย่างลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาตรวจดวงก็ออนไลน์ไปแล้วกันนะคะช่วงนี้บินก็ไม่สะดวกมาพบกันอะไรค่าค่าใช้จ่ายสูงเราก็ออนไลน์ดูดวง
เดี๋ยวนี้
ผ่านโซเชียลนะคะก็รับออนไลน์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนี่แหละเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
เพราะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่จัดสรรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกดูดวงเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเพื่อนฝูงก็ยัง
ครับ อืม
walk มาดูดวงอะนะอาจารย์ เออเราจะลงเราจะลงผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้นะช่วงนี้นะอาจารย์ผู้ใหญ่กำนันอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
มีอย่างนี้ด้วย
ครับผมโอเค
ค่ะ
โอเคครับ
โอเค ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคดีแต่ยังไงห้าก็มานะยังยืนยังยืนยัน ยังไงห้าก็มาอาจารย์มั่นใจมากแล้วก็พิจารณาสองไว้บ้างก็ดี
ครับ
อ่าพิจารณาสองไว้บ้าง
นั่นแหละที่ที่ผมที่ผมให้ไปอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะจับคู่กันเอาเองนะจับคู่กันเอาเอง
ค่ะ เพราะงวดงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ถูกไปสามตัวตรงๆนั่นแหละอาจารย์ท่านอาจารย์บนฟ้าท่านเขียนให้พอดีทำงานทำบุญอะไรให้ท่านท่านก็เขียนให้คนภายในก็โอเคก็ถูกกันไปสามตัวตรงๆงวดนี้ก็ปรารถนาอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะเสด็จมาเมตตาลูกหลานให้ลูกหลานมีโชคกันบ้างเนาะงวดนี้ค่ะ
ครับ อืม
ก็ทำงานให้ท่านมาทั้งชีวิตแหละก็ขอให้ท่านเมตตาเหมือนเดิม
ได้
ค่ะ
ครับผม
เราก็
ครับ
โอเคเป็นเวลาพอสมควรก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยโชคดีนะปรารถนาโชคลาภอะไรก็ไปอธิษฐานในในเรื่องของหินนะคะไปเรื่องของหินอธิษฐานนับเม็ดทรงเม็ดซื้ออะไรก็จัดเต็มจัดหนักไปนะคะต้องโชคดีแน่นอน
อืม
ค่ะร้อยคูณร้อยไปเลยนะท่านผู้ชมวันเนี้ย
ครับผม
อาจารย์จะสวดมนต์ท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> สาธุ เฮงเฮงรวยรวย
รักเราชอบเราสองคนนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปดีๆข่าวสารดีๆจากเราทั้งสองคนนะคะในวันนี้กราบลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ